สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไลวันเตชะวันโต จะมาสรุปปัญหาที่ควรปรับปรุงของท้องถิ่นค่ะ สรุปปัญหาที่ควรปรับปรุงของท้องถิ่นมีดังนี้นะคะ 1. ปัญหาทางเศรษฐกิจของไทยที่สำคัญได้แก่ ปัญหาความยากจน ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ ปัญหาความสามารถประชาชนบางส่วนไม่มีงานทำ เนื่องจากประชาชนว่างงาน บางพื้นที่บางคนก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ประกอบอาชีพรับจ้าง ทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรม ในช่วงเศรษฐกิจของประเทศไทยที่กำลังตกต่ำ 2. ปัญหาอาชีพเสริมสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ บางส่วนจะประกอบอาชีพรับจ้าง มีรายได้น้อย และไม่มีรายได้อื่นๆเสริมค่ะ
ที่ 1คือปัญหาด้านบุคลากรนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว
มี 1 ปัญหาด้านคุณภาพและศักยภาพของบุคลากรค่ะ 2 ปัญหาด้านการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล 3 ปัญหาด้านค่าจ้างค่าตอบแทนค่ะ ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็ 1 ปัญหาถนนคับแคบชำรุดเสียหายค่ะ 2 ปัญหาทางเท้ามีจำนวนไม่เพียงพอและไม่ได้มาตรฐานค่ะ 3 ปัญหาการติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะให้แสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ 4 ปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุค่ะ 5 ปัญหาการระบายน้ำและน้ำท่วมขัง ด้านสังคมนะคะ 1 เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม 2 เกิดจากสมาชิกในสังคมบางกลุ่มไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่สังคมวางไว้ค่ะ 3 ปัญหาความยากจน 4 ปัญหาด้านอาชญากรรม และก็ 5 ปัญหาด้านยาเสพติดนะคะ ค่ะดิฉันขอจบการสรุปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ